อ่ะโอเคสวัสดีครับพบกับผมใหญ่ชินบัญชรนะครับตามเวลาที่กำหนดหมายกำหนดการนะครับก็อย่างที่ผมได้พูดคุยนะครับว่าหกโมงวันนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับไม่ได้มีเซอร์ไพรส์แค่อย่างเดียววันนี้ทำ YouTube สองอย่างเลยนะครับเป็นการบอกสอนเผยแพร่นะครับเพื่อเป็นองค์ความรู้กันนะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ เราตั้งใจแล้วก็จะทำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับถึงจะโดนว่าโดนเอ็ดโดนแล้วก็ว่ากันไปก็ไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียสอะไรครับผมถือว่าไอคนที่รู้กับไม่รู้มีนะครับไอคนที่เกิดทันกับเกิดไม่ทันนะครับก็ว่ากันไปนะครับส่วนเขาจะเรียนรู้มาจากใครยังไงผมตอบไม่ได้นะครับสิ่งที่ผมตอบได้ก็คือวันนี้เราได้นำพระรอดนะครับลำพูนนะครับเป็นพระที่พอจัดว่าอยู่ในความสวยสมบูรณ์นะครับนะครับไม่ยังไม่ได้บอกให้เช่านะครับเพียงเอามาเผยแพร่บอกสอนนะครับเพื่อเป็นองค์ความรู้กันนะครับอยากจะให้ทุกคนน่ะได้ค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ไปกับเรานะครับอย่าเพิ่งไปโดนสรุปว่ามันอย่างนั้นมันอย่างนี้นะครับก็ <coughs> ก็วันนี้ก็แสดงความดีใจด้วยวันนี้หวยออกกันก็รวยทุกคนนะก็ใครที่รวยก็เฮไปไม่รวยก็ว่ากันไปนะครับมีลุ้นดีกว่าไม่มีลุ้นนะครับก็นะครับวันนี้เราจัดพระรอดอันนี้แค่บางส่วนนะคือจริงๆแล้วอ่ะมันมันเยอะได้ผมจะซ้อนขึ้นไปเป็นเป็นสี่สามสิบสองเลยแต่ว่าสองสี่หกแปดพอแปดถาดเบาๆดูกันเล่นๆดูกันแบบขำๆดูแบบค่อยๆศึกษาดูแบบ ค่อยๆเจาะทีละเล็กทีละน้อยเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆจากคนนั้นนั่งคนนี้บ้างคนนู้นบ้างว่ากันไป นี่นะครับสิ่งที่ผมพยายามบอกสอนให้ทุกคนว่าสมเด็จก็มีมากมายนะครับพระอื่นก็มีเยอะแยะนะครับไม่จำเป็นจะต้องเล่นเป็นอย่างเดียวคือเราชอบแบบไหนเราก็สะสมไปแบบนั้นเราเล่นแบบไหนเราก็สอนเขาแบบนั้นเราศึกษามายังไงเราก็บอกต่อเขาอย่างนั้นอย่างนี้มันจะได้ประโยชน์นะครับอย่างพระรอดลำพูนเนี่ย อายุของเขาเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย ปีนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ปี หนึ่งพันสามร้อย ปีขั้นต่ำนะครับเจ็ดร้อย ปีก็มีนะครับเพราะฉะนั้น ถือว่าเจ็ดร้อย ปีก็ถือว่าโอเคนะ ขนาดสมเด็จวัดระฆังอ่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปียังดังผู้แตกเลยนะครับหกร้อย เจ็ดร้อย ปี มันจะขนาดไหนครับแล้วอย่าลืมนะครับว่าการสร้างพระรอดเนี่ยนะครับถ้าใครไปอ่านประวัติแล้วจะอึ้งจะทึ่งนะครับที่มาต้นตำรับเลยมาจากจังหวัดอะไรแล้วมาอยู่จังหวัดนี้ได้ยังไงแล้วเป็นใคร แล้วใครเป็นผู้กดแม่พิมพ์ใครเป็นผู้เผาใครเป็นผู้สร้าง เยอะแยะมากมายครับมันเป็นสตอรี่ที่ว่ากันมากันหมายถึงว่าบอกสอนกันมารุ่นสู่รุ่นนะครับอย่างผมเองอ่ะผมมีโอกาสได้ไปเข้าเฝ้านะครับเจ้าเปียกนลำพูนนะครับขออนุญาตเอ่ยนามนะครับผมก็โคตรโชคดีโคตรภูมิใจเลยที่ผมได้เห็นอ่าพระรอดของท่านนะครับแล้วก็ได้จับต้องนะครับก็เป็นเรื่องเป็นปิตินะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนี่ครับผมก็บอกว่าบางท่านเนี่ยรู้ไม่จริงอยากรู้ท่านต้องไปเรียนรู้อยากศึกษาท่านต้องเดินทางไปผมเดินศึกษาไปยันลำพูนไปแรงเรียนรู้ไปหาข้อมูลให้เยอะที่สุดเท่าที่จะมากได้และมาบอกสอนกันนะครับอ่ะจบนะครับอ่ะมาเปลี่ยนเรื่องเราเลยนะครับผมให้ดูทั้งหน้าเลยนะครับให้ดูทั้งหน้า นะครับแล้วจะอธิบายไปพร้อมๆกันนะครับว่าไอ้สิ่งที่ผมมีเนี่ย เบื้องหน้าของท่านเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับจะได้ขยายความกันชัดๆจริงๆแล้วเนี่ย นะจริงๆแล้วพระรอดเนี่ยมันมีหลายสีนะครับหลายคนเนี่ยก็คิดว่ามีพิกุลบ้างละแดงบ้างละดำบ้างละเขียวบ้างละคือมันมีทั้งหมดนะครับมันมีทั้งหมดนะครับพระรอดลำพูนเนี่ยท่านต้องเข้าใจนะครับพระแท้ที่ผมทราบมาเนี่ยต้องบางนะครับแล้วก้านเนี่ยจะเล็กเรียวครับไม่ใช่ใหญ่แท่งเบลอบล่าไม่ใช่นะครับท่านต้องดูก้านนะครับก้านเขาจะอ่อนช้อยมากเลยนะครับนิดเดียวนะครับนิดเดียวนะครับแล้วแกร่งมากแกร่งมาก นะครับพระรอดเนี่ยต้องเป็นพระที่แกร่งเพราะเป็นพระที่ดินเผาไม่มีน้ำนะครับ เห็นไหมท่านสังเกตก้านนะครับทั้งองค์พระนะครับความคมชัดลึกเป็นที่มาที่ไปของพระรอดไม่ตัดปีกแล้วมีการดีไซน์ทำเหมือนใบโพนะครับเป็นจีบเห็นไหมนี่คือสิ่งที่คนโบราณเขาได้ทำเอาไว้ให้เราศึกษาค้นคว้าหรือว่าให้เราทะเลาะกันเราก็ไม่รู้ได้นะครับเพราะผมก็บอกได้แต่เดียวว่าสิ่งที่ผมนำมาเสนอบอกสอนนะครับเพื่อเป็นองค์ความรู้นะครับจะได้เป็นแนวทางในการศึกษาเห็นไหมเนี่ยบางองค์เนี่ย คือมีกีบบางยันหน้าอกเลยนะองค์นี้เห็นไหม ก็จะชัดนะครับพิมพ์เนี่ยชัดเจนนะครับแล้วพระนี่แกร่งยังหินเลยนะครับเคาะนี่ดังแป๊ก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 เลยนะครับอย่ามองข้ามนะครับอันที่เราเอามาโชว์นี้มันคือจริงๆเลยมันพิมพ์เนื้อแดงแล้วก็เนื้อดำนะครับเนื้อดำเกิดจากอะไรเกิดจากการเผาดำเกิดจากการเผาแดงนะครับหรือเป็นที่มาที่ไปนะครับอย่างมีพระอาจารย์ท่านหนึ่งท่านบอกไว้ว่าอ่าเป็นการเล่นไฟนะครับยุคแรกๆก็จะเผาดำยุคหลังก็จะเผาแดงนะครับแต่ท่านก็ต้องไปเลือกเชื่อนะครับว่ามันจริงเท็จประการใดไม่มีใครนะครับบอกได้ทั้งหมดเพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่าเป็นเรื่องราวที่เล่าต่อๆกันมานะครับไม่ใช่ว่าฟังเขาพูดแล้วท่านจะเชื่อหมดนะครับการนำเสนอนำข้อมูลอันจะจริงบ้างเท็จบ้างว่ากันไปนะครับท่านจะต้องวิเคราะห์นะครับด้วยเหตุและผลนะครับด้วยเหตุและผลมันจะมีเหตุและผลในการศึกษาสะสมพระเครื่องนะครับพระรอดลำพูนที่เป็นลักษณะนี้เซียนไม่เล่นนะครับบอกไว้ก่อนนะครับเซียนไม่เล่นแต่ผมเล่นเพราะอะไรครับเพราะผมชอบของแปลกไงครับแปลกแล้วดีแปลกแล้วถูกนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ผมได้พูดอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่อยากให้ท่านไปไป อะไรมากมายนะครับอยากจะค่อยๆให้ศึกษาบอกสอนกันนะครับจะได้เป็นองค์ความรู้นะครับพระรอดเนี่ยมันมีหลายพิมพ์หลายเนื้ออยากจะให้ค่อยๆดูกันไปนะครับคือดูการดูในที่นี้ท่านต้องจำให้แม่นนะครับศึกษาให้จริงนะครับจริงเท็จไม่มีใครตอบได้รู้แท้รู้ทันไม่มีใครบอกได้ส่วนใหญ่ก็มาศึกษากันเองเมื่อศึกษากันเองก็ต้องมาดูกันครับว่ามันมาที่มาที่ไปยังไงแท้ยังไงเก๊ยังไงเทียมยังไงเก๊เก่าแบบไหนอย่างไรมันต้องสอนกันไปแบบนี้ครับ อ่าส่วนตัวของผมเนี่ยผมพยายามสอนในเรื่องของหลักการดูพระพิจารณาพระ อันนี้เราจะให้ดูในเรื่องของพิมพ์ทรงนะครับ แล้วท่านลองดูไปที่กลีบนะครับกลีบจะบางมากของแท้ต้องบางนะครับ ของที่อาจเลียนแบบอันจะหนาเพราะว่าไงเขาไม่มีบล็อกนะครับบล็อกพวกเนี้ยคือคนโบราณเขาจะทำคมมากแล้วก็เป็นจีบนะครับเบียวบางเลยท่านดูที่ปีกนะครับ ปีกจะบาง แล้วก้านเนี่ยก็จะเรียวเล็กไม่ใหญ่นะครับเรียวเล็กแหลมนะครับแล้วแข็งมากนะครับ ประเภทที่ว่าตกแทบไม่แตก หรือแตกกระเซ็นไปเลยก็ว่าได้ เป็นพระที่ดูแลยากนะครับ แต่ด้วยสภาพอย่างเงี้ยสภาพถือว่าเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าหายากนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเจอพระสภาพแบบนี้นะครับ และยัง การดูในที่นี้ผมอยากจะค่อยๆสอนไปไม่อยากจะรีบด่วนสรุปให้ เพราะว่าถ้าสรุปไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวท่านบางคนเข้าใจบางคนไม่เข้าใจนะครับค่อยๆดูอย่างนี้ดีกว่า จะได้เป็นแนวทางในการศึกษาสะสมนะครับอ่าเนี่ยอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้เอาขึ้นจริงนะครับ เดี๋ยววันจริงเดี๋ยวเราจะทำ YouTube ชุดใหญ่วันนี้เราทำเรียกน้ำย่อยนะครับ เพื่อศึกษาอ่าเบื้องต้นไปก่อนว่าเราควรจะศึกษาแบบไหนนะครับอ่ามีการเอาเข้างานประกวดกันเยอะแยะมากมายนะครับพระชุดนี้นะครับ แต่ด้วยว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดให้เป็นทางการหรือเช่าหากัน เพียงแต่ว่าบอกสอนอย่างนี้ไปก่อนนะครับ จะได้เป็นองค์ความรู้นะครับ คู่กับหลายๆอย่างนะครับ มีองค์ประกอบหลายๆแบบนะครับ ดูดูเห็นไหมครับ ท่านดูครับ ความคมนั่นน้ำตกหวายอะไรก็แล้วแต่มันจะได้หมดเลยนะครับ นะครับ ก็คือสิ่งที่ผมได้สอนไว้เนี่ย มันก็จะเป็นองค์ความรู้นะครับ หลายท่านนะครับ เข้ามาเนี่ยก็มาเรียนรู้กับเราก็ถือว่าโอเคนะ หลายท่านก็ยังไม่เปิดใจก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจนะครับ อ่ะโอเคนะครับ หลังจากที่เราดูพิมพ์ทรงต่างๆในที่ฐานแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อด้วยนะครับ จะได้เข้าใจกันไปพร้อมๆกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวพูดไอ้ท่านตายหาก็ไม่เข้าใจแล้ว ต้องดูพระด้วยครับ ผมผมมันต้องโชว์ครับ มีดีต้องโชว์นะครับ เดี๋ยวผมจะหาให้ดูก่อนนี่ครับอ่ะดูที่ใบหน้าก่อนนะครับ อ่ะ นี่ครับ นี่ ท่านจะเห็นเนื้อแบบนี้เลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ท่านจะเห็นเนื้อแบบนี้เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับไปเรื่อยนะครับ ปรับไปให้ดูเรื่อยๆนะครับ จะได้เข้าใจกันด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อแดงนะ เนื้อแดงนะครับ อ่า อ่า ตรงนี้จะเป็นหน้าอกนะครับ เป็นหน้าอกนะครับ นะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เอามาเรียงโชว์สดๆเลยครับ นี่ครับ คือเนื้อแดงเนี่ย เนื้อเนี่ยผิวเขาจะไม่ตึงนะครับ พระที่กดด้วยมือไม่ตึงนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นผดนะครับ ให้พิจารณาแบบนี้นะครับ เวลาดูพระ ไม่งั้นเดี๋ยวท่านจะพลาดนะครับ พอพลาดไปแล้วมันจะเสียดายนะครับ ศึกษาพระต้องศึกษาให้จริงนะครับ อ่าดูด้านหลังครับ อ่าจะได้เห็นข้างหลังด้วย นี่ครับ ด้านหลังก็จะมีการปริปิ้นนะครับ เพราะเพราะเราใบโพเนี่ยมันไม่เหมือนเป็นองค์องค์นะ องค์องค์มันจะสวยกว่า แต่อันเนี้ยมันจะสวยเก๋ไก่คือคลาสสิกในเรื่องของพิมพ์ทรงของเขาเรียกว่าพิมพ์ใบโพนั่นเองนะครับ นี่องค์ที่หนึ่งนะครับ อ่ะดูองค์ดำมั่งนะครับ ดูองค์ดำด้วยจะได้ค่อยๆพิจารณา บางองค์มีคราบเยอะ บางองค์ก็มีคราบน้อยนะครับ ว่ากันไปนะครับ ก็ค่อยๆศึกษาไปนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูผมจะปรับเอามีแคลไซต์หน่อยหนึ่งนะแต่จะอย่าไปยึดติดแคลไซต์นะ เพราะผมผมไม่ได้สอนเรื่องแคลไซต์นะครับ ผมจะสอนในเรื่องของการดูเนื้อไหนมากกว่า นี่ครับ เนื้อเขาจะดำประมาณนี้เลยนะครับ เนื้อจะดำแบบนี้เลยนะครับนี่คือเนื้อเนื้อดำนะครับพระรอดเนื้อดำหรือเรียกอย่างว่าพิมพ์ใบโพนะครับก็จะเป็นในลักษณะเนื้อนี่ดำมากเลยนะครับแต่เดี๋ยวผมทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวคงจะได้อวดโฉมกันนะครับอ่ามาดูส่วนของหน้าอกนะ นี่ครับส่วนหน้าอกก็จะมีลักษณะนี้ครับพระที่มีอายุส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนี้หมดเลยนะครับจะได้เข้าใจง่ายพิจารณาการง่ายๆเวลาดูพระเนี่ย อ่าดูแบบนี้นะครับท่านจะเข้าใจง่ายนะครับบางทีท่านไปมัวแต่ฟังเขาเล่าว่าพูดว่ามันมันไม่ใช่นะครับท่านต้องมีองค์จริงไว้ดูครับจะได้พิจารณากันไปนะครับอ่าดูด้านหลังด้วยนะครับไปยังไวนะครับเพราะว่าอ่าเราก็ อ่าไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมายนะครับเพียงแต่ว่าเราได้พระที่มีคลาสสิกที่เก็บสะสมคิดว่าอยากจะโชว์ก็จะโชว์กันนี่คือด้านหลังนะอ่าครับก็มาดูอีกอีกสักองค์หนึ่งสิอ้าวดูองค์แดงองค์นี้ที่เป็นยังไง อ่านี่ก็จะเข้มหน่อยนะครับบางองค์ก็เข้มบางองค์ก็ไม่เข้มนะครับแล้วแต่นะครับ นี่ครับ พระรอดเนี่ยเนื้อเขาจะละเอียดนะครับไม่หยาบนะครับนะครับเนื้อจะละเอียดไม่หยาบเพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าหยาบมันมันเป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าเป็นไปได้มันก็อาจจะเป็นยุคปลายเพราะสมัยก่อนเนี่ยการนำเอาพระนำเอาดินพวกนี้มาเนี่ยเขาต้องร่อนนะครับต้องกองอย่างดีเลยครับเพราะเป็นพระที่ค่อนข้างจะละเอียดนะครับไม่อยากให้พลาดค่อยๆศึกษานะครับบางคนเจอเม็ดตกใจบอกว่าเก๊แน่นอนไม่ใช่นะครับมีเม็ดก็แท้ได้เพราะว่ามันเป็นกรวดทรายนะครับเพราะฉะนั้นเวลาพิจารณาพระให้พิจารณาเนื้อเป็นเกณฑ์ก่อนนะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มแบ่งนะครับตอนนี้ก็ศึกษาไปก่อนนะครับใครที่ไม่เคยมีก็ศึกษาจากความรู้จากที่ผมเผยแพร่ไปก่อนนะครับจะได้เข้าใจกันง่ายๆไม่ใช่ว่าฟังผมแล้วรีบเช่าไม่ใช่ครับยังไม่ต้องเช่าครับผมยังไม่ให้เช่าผมไม่ได้เปิดยังไม่เปิดให้ด้วยนะครับให้ดูก่อนนะครับให้ดูก่อนนะครับตองดูก่อนนะครับพระเจ้าสอนไว้นะครับตองดูเถิดนะ อ่าเห็นไหมอ่าดูอีกองค์นี่เป็นยังไง อ่าองค์นี้ก็จะเข้มหน่อยนะครับหน้าตาก็ยังชัดอยู่นะครับนะครับหน้าตาชัดอยู่ ครับไปดูหน้าอกนี่เป็นไงบ้างนะ เดี๋ยวผมเริ่มเอาเอาแปรงปัดหน้าผู้หญิงมาปัดปัดหน่อยเดี๋ยวมันก็คงสวยครับเพราะตอนนี้อ่าบอกเลยว่าอ่าก็ต้องสปีดนิดนึงในการศึกษาแต่ว่าเราเรียกน้ำย่อยอย่างเดียวครับยังไม่ได้เอาจริงนะครับเดี๋ยวจะเอาจริงก็จะบอกนะครับ นี่เนื้อ นะครับเนื้อประมาณนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมผมบอกแล้วว่าการศึกษาพระเนี่ย นะครับการศึกษาพระเนี่ยผมบอกแล้วว่าคือมันต้องมีองค์จริงนะครับถ้าไม่มีองค์จริงเนี่ยเวลาเราพูดอ่ะไม่มีใครเชื่อหรอกแต่ถ้ามาศึกษากับเราเราสอนนะครับเราไม่ได้บอกว่าคุณต้องเอาตังค์มาให้ผมผมไม่ได้คิดสตางค์ใครนะครับศูนย์เราเปิดทุกวันนะครับอ่าผมอยู่ก็ได้เจอนะครับบางทีไม่อยู่ออกไปข้างนอกเพราะว่าอ่าว่าเพราะมีธุระด้วยนะครับเพราะว่าผมต้องดูงานนอกด้วยนะครับหลายๆที่นะครับก็วันนี้คลิปนี้เป็นคลิปพระรอดใบโพนะครับเป็นพระรอดลำพูนนะครับที่หาชมได้ยากนะครับไอ้ประเภทที่แบบว่ามีน้อยๆแล้วคุยก็ถือว่ามีนะไอ้มีเยอะมันก็จะโดนบ้างว่าไอ้นู่นนี่นั่นเป็นธรรมดาก็ไม่เป็นไรเพราะผมปกติผมก็จะโดนประจำอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับคือผมทำหูไปนาตาไปไล่นะครับเอาเป็นแบบว่าวันนี้ผมสอนแล้วท่านได้อะไรนะครับก็ท่านที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือกดกระดิ่งหรือติดตามกันไว้นะครับเพราะคลิปนี้เราถือว่าเป็นคลิปที่เราเปิดตัวพระรอดที่เยอะที่สุดนะครับยังไม่มีใครเยอะกว่าผมนะถ้ามีคนเยอะกว่าผมก็ลงมานะครับจะได้ดูว่าโอ้ท่านมีเหมือนกันจะได้มีเพื่อนกันผมไม่ได้บอกว่าท่านเก๊ท่านเทียมนะครับผมจะได้มีเพื่อนนะครับว่าท่านก็มีผมก็มีผมดีใจผมได้มีเพื่อนกันและพิมพ์เดียวกันทรงเดียวกันเนื้อเดียวกันมันจะเข้าใจกันง่ายสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ